และเงียบสงบในป่าฝน และสัตว์ทุกตัวกำลังหลับไหล ทุกตัวเลย ยกเว้นพวกหนึ่ง ฟังดูเหมือนเจ้าคิงคองกำลังวิ่งฝ่าทะลุดงใบไม้ แต่เดี๋ยวก่อนนะ เสียงทั้งหมดนั่นมาจากเจ้าลิงตัวน้อยหนัก สามสิบ ปอนด์อย่างนั้นเหรอ มันคือเจ้าลิง Mantled Howler นั่นเอง มันเป็นเหมือนไก่แห่งป่าฝนที่เปล่งเสียงอันยืดยาว ทุกเช้าเพื่อปลุกทุกชีวิตให้ตื่นและเริ่มต้นวันใหม่ เสียงอันดังขนาดนี้ออกมาจากสัตว์ตัวเล็กๆนี้ได้อย่างไร กล่องเสียงของ Howler มีขนาดใหญ่เป็นพิเศษ เสียงโห่ร้องเกิดจากเจ้าลิงดึงอากาศเข้าไปในกระดูกไฮออยที่ขยายใหญ่ขึ้นในคอ ในการโห่ร้องแต่ละครั้ง ลำคอมันจะพองขึ้นเป็นลูกโป่งที่สั่นสะเทือนทำให้เกิดเสียงที่ดังกึกก้องไปไกลเกือบหนึ่งไมล์ในป่าที่หนาทึบ ส่วนใหญ่ตัวผู้จะทำเสียงดังแบบนี้เพื่อประกาศอาณาเขตให้ลิงกลุ่มอื่นๆได้รู้ ลิงฮาวเลอร์ยังถูกเรียกว่าวัวบนยอดไม้ สัตว์กินพืชพวกนี้ชอบยัดใบไม้สดสีเขียวลงคอไป และเคี้ยวเอื้องเหมือนวัว ปกติฝูงลิงฮาวเลอร์จะมีประมาณ ยี่สิบ ตัว ตอนที่ลูกลิงยังอายุน้อย ลิงกลุ่มอื่นๆอาจพยายามมาลักพาตัวมัน ในการที่จะปกป้องลูก แม่ลิงจะอุ้มลูกน้อยของมันเอาไว้ประมาณ หก เดือน ลิงฮาวเลอร์เป็นลิงโลกใหม่ที่ตัวใหญ่ที่สุด และเสียงดังที่สุดในเขตร้อนของอเมริกา แต่ลิงฮาวเลอร์ไม่ใช่ลิงประเภทเดียวในป่าฝน การจะเจอลิงแมงมุมนั้น เพียงตามเสียงของกิ่งไม้สั่นไหวและเสียงดังแหลม และมองขึ้นไปก็จะเห็นสัตว์ที่ผาดโผนที่สุดในโลกชนิดหนึ่ง ว่องไวปราดเปรียวและยืดหยุ่น ลิงแมงมุมสามารถโหนจากกิ่งหนึ่งไปอีกกิ่งหนึ่งได้ เร็วกว่าและไกลกว่ามนุษย์วิ่งบนพื้น เจ้าพวกนี้ไม่มีงุ่มง่ามกันเลยละ จริงๆแล้วพวกมันไม่มีนิ้วโป้งเลยทำให้เทคนิคการโหนด้วยมือทำได้ง่ายขึ้น มันกระโดดได้ถึง สามสิบ ฟุตจากต้นสู่ต้น เจ้าสไปดี้พวกนี้ไม่ใช่ฮีโร่ในค่ายมาเวล แต่มันคือของจริง ลิงแมงมุมมีหางที่แข็งแรงมาก ซึ่งมันใช้เป็นขาที่ห้า หางยาวแบบนี้มีประโยชน์มาก เวลาที่มันต้องการดึงผลไม้จากต้นและเคลื่อนที่ไปมา คุณว่าคุณมีชีวิตสังคมที่ดีแล้วใช่ไหม เจ้าพวกนี้อยู่กันเป็นกลุ่มใหญ่ และชอบใช้เวลาช่วงบ่ายเพียงแค่เที่ยวเล่นนะครับ